รับการฟังการกล่าวรายงานจากรองผู้กำกับกองลูกเสือโรงเรียนประชาพัฒนา ขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพอย่างสูงยิ่ง ข้าพเจ้า นางรุ่งนภา ภวภูตานนท์ ในนามของผู้กำกับลูกเสือ รองผู้กำกับลูกเสือ หัวหน้าหมวดผู้บำเพ็ญประโยชน์ ลูกเสือ เนตรนารี และผู้บำเพ็ญประโยชน์ของโรงเรียนประชาพัฒนา ขอรายงานความเป็นมาของการจัดกิจกรรมในวันนี้ ดังนี้ เนื่องในวันที่ 1 กรกฎาคมของทุกปี ถือเป็นวันสำคัญ เนื่องจากเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาธีรราชเจ้าของปวงชนชาวไทย เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2454 ทรงมีพระราชประสงค์เพื่อเพาะบ่มนิสัยเยาวชนของชาติ ให้เป็นพลเมืองดีตามจารีตประเพณีบ้านเมือง ตามอุดมการณ์ของลูกเสือ จึงได้ทรงพระราชทานจัดตั้งกองลูกเสือขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 เพื่อให้เป็นผู้มีวินัย รู้จักการสังเกต จดจำ และพึ่งตนเอง ข้อ 2 ให้เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์ มีระเบียบวินัย และเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ข้อ 3 ให้เป็นที่รู้จักบำเพ็ญตนเพื่อสาธารณประโยชน์ ข้อ 4 ให้รู้จักทำการฝีมือและฝึกฝนการทำกิจกรรมต่างๆตามความเหมาะสม ข้อ 5 ให้เป็นผู้ที่รู้จักรักษาและส่งเสริมจารีตประเพณี วัฒนธรรม และความมั่นคงของประเทศชาติ ทั้งนี้ไม่เกี่ยวกับลัทธิการเมืองใดๆ ในการจัดกิจกรรมการเดินสวนสนาม และทบทวนการกล่าวคำปฏิญาณตนของกองลูกเสือโรงเรียนประชาพัฒนาในวันนี้ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมดังนี้ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือเนตรนารีจำนวน 24 คน หัวหน้าหมวดผู้บำเพ็ญประโยชน์จำนวน 4 คน ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่จำนวน 87 คน เนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่จำนวน 67 คน ลูกเสือวิสามัญจำนวน 48 คน ผู้บำเพ็ญประโยชน์จำนวน 40 คน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานร่วมกล่าวคำปฏิญาณตนของลูกเสือ และให้โอวาทในโอกาสต่อไป
เพื่อให้เป็นที่มั่นใจว่า พี่น้องลูกเสือทุกท่าน จะยึดมั่นในคำปฏิญาณตนของลูกเสือ ขอเชิญชวนพี่น้องลูกเสือทุกท่าน กล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ลูกเสือทุกนายแสดงรหัส ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
เรียนท่านผู้กำกับลูกเสือ รองผู้กำกับลูกเสือ ผู้บังคับบัญชา ผู้บำเพ็ญประโยชน์ ลูกเสือ เนตรนารี และ ผู้บำเพ็ญประโยชน์ทุกท่าน จากการรายงานของท่านผู้กำกับลูกเสือ วันนี้ ถือได้ว่าเป็นวันสำคัญยิ่งของกิจการลูกเสือไทย เนื่องจากเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือพระมหาธีรราชเจ้า ได้ทรงพระราชทานกิจการของลูกเสือไทย ให้เกิดขึ้น กิจการลูกเสือ ได้อุบัติขึ้น แห่งแรกในโลกโดยลอร์ดบาเดนพาวเวล หรือ BP ที่ประเทศอังกฤษเมื่อปีพุทธศักราช 2450 สืบเนื่องจาก เกิดสงครามบัวที่แอฟริกา ใต้ในปีพุทธศักราช 2442 BP จึงได้ตั้งกองลูกเสือเด็ก เพื่อเป็นการสอบแนมในการรบจนได้รับชัยชนะแก่ข้าศึก เมื่อกลับประเทศอังกฤษ จึงได้นำมาทดลองกับเด็กชาย 20 คน โดยการเข้าค่าย พักแรมที่เกาะเบลซี ซึ่งก็ได้เกิดผลดีเกินคาด ในปีพุทธศักราช 2451 จึงได้แต่งตั้งเป็นกองลูกเสือขึ้นครั้งแรกที่ประเทศอังกฤษ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะทรงศึกษาที่ประเทศอังกฤษ ได้ทราบถึงเรื่องกองลูกเสือทหารเด็ก ช่วยสอบแนมในการรบจนได้รับชัยชนะแก่ข้าศึกนั้น เมื่อเสด็จ กลับประเทศไทย จึงได้ทรงแต่งตั้งเป็นกองลูกเสือป่าขึ้น แต่ได้โปรดเกล้าพระราชทาน กำเนิดลูกเสือไทยขึ้นเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2454 โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้เด็กรักษา ระเบียบวินัย และมีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ เพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ปวงชนชาวไทยจึงได้ร่วมกันถวายพระราชทินานามของพระองค์ว่า พระมหาธีรราชเจ้า และได้กำหนดให้วันที่ 1 กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสถาปนา กิจการลูกเสือไทย การที่ลูกเสือเนตรนารี ได้มาประชุมพร้อมกันตรงนี้ เพื่อให้คำมั่นสัญญาว่า หรือยืนยันว่าโดยถือเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความบริสุทธิ์ใจเป็นที่ตั้ง ถือเป็นคำมั่นสัญญาที่ต้องปฏิบัติตาม ขอให้ลูกเสือเนตรนารียึดมั่นและปฏิบัติ ให้เป็นไปตาม คำปฏิญาณ ที่ได้ให้ไว้ว่า จะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ ขอให้ลูกเสือเนตรนารี ทุกคน ยึดมั่นและรักษาไว้ซึ่งสัญญาที่ให้ไว้ และขอให้กิจการลูกเสือไทย จงเจริญรุ่งหน้าต่อไปตราบนานเท่านาน ท้ายที่สุดนี้ ขอให้เจตนาที่บริสุทธิ์ของคณะเรา ครับ ที่ได้ให้คำมั่นสัญญา ต่อการที่จะพิทักษ์กิจการลูกเสือไทย ขอยกเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราเคารพนับถือ คุณพระศรีรัตนตรัยและองค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพพยวรางกูลได้ปกปักรักษา ให้กองลูกเสือไทย กองลูกเสือโรงเรียนประชาพัฒนา ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ มีความพร้อมทั้งพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรงตลอดไป ขอให้กิจการลูกเสือไทย กองลูกเสือโรงเรียนประชาพัฒนาจงเจริญก้าวหน้า สถิตสถาพร อยู่คู่
ลูกเสือ เตรียมสวนสนาม กอง ตรง ระเบียบ พัก โอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้ไป ตรวจกองเกียรติยศเพื่อให้ขวัญกำลังใจกับผู้กำกับและผู้ที่เข้าร่วมสวนสนามในวันนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
ลูกเสือวิสามัญ มีสมาชิกทั้งหมด 48 นาย สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ เรียบ อาวุธ
มันต้องใช้ไม้
กิจการลูกเสือไทยต่อไปขอบคุณนะครับ
เนตรนารี กอง เนตรนารี
วันทยาวุฒิ เนตรนารีกอง3มีทั้งหมด19 นายไม่สบาย 1นาย
ครับต้องวันยาวุธ เพราะเรามีอาวุธเราต้องใช้
เรียบอาวุธ
ขอบคุณนะครับท่านผู้กำกับ แล้วก็เนตรนารี นะครับที่มี จิตใจที่จะร่วมกิจกรรมวันสถาปนาขอให้ท่านได้เจริญ ในหน้าที่การงานนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีจิตวิญญาณที่จะ ประสานกายประสานใจที่สร้างสรรค์กิจกรรมของลูกเสือให้ดีที่สุดขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
วันทยาวุฒิ เนตรนารีม.2 มีทั้งหมด 25 นาย ไม่สบาย 2 นายค่ะ เรียบอาวุธ ตามระเบียบค่ะ
ขอบคุณท่านผู้กำกับ แล้วก็ลูกเสือเนตรนารีของหมู่2ของชั้นม.2 นะครับขอท่านได้พร้อมด้วยกายนะครับวาจาใจที่จะสืบทอดนะครับพิทักษ์กิจการลูกเสือไทยให้เจริญก้าวหน้าต่อไปขอบคุณมากนะครับ
กองเนตรนารีม.1 มีทั้งหมด 23 นาย ทุกคนสุขภาพแข็งแรงดีค่ะ เรียบอาวุธ ตามระเบียบพัก
ขอบคุณท่านผู้กำกับแล้วก็เนตรนารีนะครับที่ร่วมกันร่วมกิจกรรมในวันนี้ขอท่านได้พร้อมด้วยกายวาจาใจมีจิตวิญญาณที่จะปกปัก กองลูกเสือไทยให้เจริญก้าวหน้าตลอดไป
กองลูกเสือม.3ทั้งหมดแถวตรง วันทยาวุฒิ กองลูกเสือม.3มีทั้งหมด 27 นาย สุขภาพแข็งแรงดีครับ เรียบอาวุธ
ขอบคุณครับ ท่านผู้กำกับลูกเสือ แล้วก็ลูกเสือทุกนายชั้นม.3 ขอให้ แกร่ง ในการเป็นลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ นะครับที่จะปกปักพิทักษ์ ของลูกเสือโรงเรียนประชาพัฒนายิ่งชีพของพวกเรา ขอบคุณครับ
ลูกเสือกองสองมีทั้งหมด26คนมา23คนขาด3คนครับ เยียบเอา
ขอบคุณท่านผู้กำกับ ลูกเสือชั้นม.2 นะครับขอให้ท่านได้ รักษากฎกติกา รักษากฎ นะครับปฏิบัติตนตามคำปฏิญาณ กฎข้อบังคับ ของลูกเสือส่วนลูกเสือที่หายไปขอท่านได้ผู้กำกับได้ตาม นะครับค้นหาสาเหตุการไม่เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อจะลงโทษขั้นหนักต่อไปขอบคุณนะครับ
ตรง ยาพุทธ กองลูกเสือม.1 มีทั้งหมด28นาย ลาป่วย1นาย มาร่วมพิธีสวนสนาม27นาย ครับ เรียบอาวุธ ตามระเบียบพัก
ท่านผู้กำกับ ลูกเสือชั้นม.1 ขอบคุณที่มาเป็นน้องใหม่ที่ทำกิจกรรมขอให้เรียนรู้ในกิจกรรมลูกเสือโรงเรียนประชาพัฒนา ขอให้พวกเราได้ ทำกิจกรรมใดก็แล้วแต่ขอให้ยึดมั่นในคำปฏิญาณกฎของลูกเสือขอให้เจริญก้าวหน้าต่อไปขอบคุณนะครับ
ยะอุด